ประวัติความเป็นมา ในอดีต บ้านพุตูมเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีเศษใบไม้ทับถมกันเป็นเวลานาน ทำให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ และสัตว์บกเป็นจำนวนมาก และมีลักษณะของพุเป็นรูปบัวตูม จึงขนานนามพุตรงนี้ว่า พุตูม จึงใช้เป็นชื่อหมู่บ้านมาจนถึงปัจจุบัน บ้านพุตูม มีลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นพื้นที่ภูเขา และที่ราบสลับที่ราบสูง โดยมีพื้นที่ภูเขาอยู่ทางทิศตะวันตก อยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าสงวน มีประชากรทั้งหมด สองพันสามร้อยสามสิบสี่ คน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เช่น ทำไร่ และปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ บ้านพุตูม มีโครงการอ่างเก็บน้ำผาน้ำหยดอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
สวัสดีค่ะ นางสาวกุสุมารัตนเสียร นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านลาด เป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลตำบลห้วยลึกค่ะ วันนี้นะคะจะมาติดตามโครงการนะคะ เก้าต่อสิบ ปฏิบัติบูชา สืบสานรักษาต่อยอดเพื่อพัฒนาชุมชนค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะคะ ที่เราจะพามาแนะนำโครงการนะคะ คือพี่กบนี่เองค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ครับกบนายปณีบุญสวัสดิ์นะครับ ครับเนื่องเนื่องจากโครงการพระราชดำริ ครับที่ทำมาตั้งนานแล้วถือว่าตั้งพศสี่แปดนะครับได้ก่อสร้างเขื่อนพระราชดำริของผาน้ำหยดเรียกว่าผาน้ำหยด โครงการนี้ มันเป็นที่ว่าชาวบ้านชุมชนของหมู่ห้าพุตูมนะครับของอำเภอบ้านลาด อันนี้ได้ประโยชน์ทั้งหมู่บ้านคือมันอยู่ที่สูงอ่างเก็บน้ำแต่ก่อนก็ประมาณสามแสนลูกบาศก์เมตรแต่ก่อสร้างใหม่ถ้าฐานชลประทานบอกว่าประมาณสักห้าแสนลูกบาศก์เมตรได้
ค่ะ แล้วในส่วนโครงการ เก้าต่อสิบ เอ่อ ทำไมถึงเลือกเป็นที่นี่คะ
ที่นี่คือว่ามันเป็นแหล่งกับแหล่งธรรมชาติของตำบลห้วยลึกด้วยคือว่ามันมีภูเขาล้อมรอบ
ค่ะ
นะทิวทัศน์ที่สวยงามและด้านในที่บนเขาโน้นก็จะมีน้ำตกอยู่สองสามชั้นนะที่ขึ้นไปดูนะครับมีคนเมื่อก่อนก็มีนักท่องเที่ยวเคยไปดูกันบ้างแต่ว่ามันมีน้ำเฉพาะหน้าฝนอย่างเดียวหน้าแล้งมันไม่มีครับ
บ้านพุตูม มีพื้นที่ป่าที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง มีทัศนียภาพที่สวยสดงดงาม มีพันไม้หลากหลายชนิด ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมป่าไม้ ให้เป็นป่าชุมชนบ้านพุตูม เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้ ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการป่าชุมชน และประชาชนในชุมชน ร่วมกันดูแลรักษา ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าไม้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน โดยการใช้พลังงานทดแทนในชุมชน มีการส่งเสริมกิจกรรมด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชน มีการอบรมประชาชน และเยาวชนให้รู้จักรักษาป่า มีกฎระเบียบของชุมชน เพื่อใช้ในการจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน หนึ่ง รางวัลป่าชุมชนตัวอย่างในระดับจังหวัดเพชรบุรี จากการประกวดป่าชุมชน โครงการกล้ายิ้ม คนรักป่า ป่ารักชุมชน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สอง รางวัลรองชนะเลิศป่าชุมชนดีเด่น ด้านเยาวชนคนรักป่า ประจำโครงการ คนรักป่า ป่ารักชุมชน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม รางวัลเชิดชูเกียรติ กลุ่มคนรักเขาแดน อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ปราชญ์ชาวบ้านผู้เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมด้านการทำฝายชะลอน้ำ เพื่อฟื้นฟู และอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บ้านพุตูม เป็นปอดของคนเมืองเพชร วิถีของคนในชุมชนอยู่กับป่าไม้ หมู่บ้านจึงต้องการมุ่งเน้น การสร้างความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ตั้งแต่ระดับครัวเรือน และระดับชุมชน จึงส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัว ไม้ผล และไม้ใช้สอย โดยมุ่งเน้นในระดับครัวเรือน และเยาวชนเป็นหลักสำคัญ เพราะป่าชุมชนบ้านพุตูมแห่งนี้ มีประโยชน์กับคนในชุมชน เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย